กระบวนการสร้างสรรค์ เริ่มต้นจากความคิด ซึ่งก็คือมโนคติ ความนึกคิด หรือจินตภาพ ทุกสิ่งที่เธอมองเห็นครั้งหนึ่ง เคยเป็นแนวคิดของคนหนึ่ง ไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นในโลกของเธอ โดยไม่เคยปรากฏครั้งแรกในฐานะความคิดล้วนๆ ความคิด คือขั้นแรกของการสร้างสรรค์ ลำดับต่อมาคือ ถ้อยคำ ทุกสิ่งที่เธอพูด คือการแสดงออกของความคิด มันมีอำนาจสร้างสรรค์ และส่งพลังงานสร้างสรรค์ออกสู่จักรวาล คำพูดมีพลวัตมากกว่าความคิด เพราะคำพูดมีการสั่นสะเทือนในระดับที่ต่างจากความคิด พวกมันเข้าไปรบกวน เปลี่ยน ปรับ กระทบ ต่อจักรวาลด้วยแรงประทะที่มากกว่า คำพูดคือระดับที่สองของการสร้างสรรค์ การกระทำคือคำพูดที่เคลื่อนไหว คำพูดคือการแสดงออกของความคิด ความคิดคือมโนคติที่ก่อรูปร่าง มโนคติมาจากพลังงานรวมตัวกัน พลังงานคือการปลดปล่อยของแรง แรงคือมวลของธาตุที่ตั้งอยู่ ธาตุคืออานุภาพของพระเจ้า คืออนุของสิ่งนั้น คือเนื้อแท้ของสรรพสิ่ง จุดเริ่มคือพระเจ้า จุดจบคือการกระทำ การกระทำคือการสร้างสรรค์ของพระเจ้า หรือการที่พระเจ้าได้มีประสบการณ์นั่นเอง ความคิดที่เธอมีต่อตัวเองก็คือ เธอไม่ดีพอ ไม่เยี่ยมพอ ไม่ไร้บาปพอ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้า เธอปฏิเสธตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมานาน จนจำไม่ได้แล้วว่าเธอคือใคร ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่คือส่วนหนึ่งของแผนการศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุว่าเธอไม่อาจอ้าง สร้าง หรือมีประสบการณ์ว่าตนคือใคร หากเธอเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เธอจึงต้องลบความเชื่อมโยงกับฉันเสียก่อน เพื่อให้เธอได้มีประสบการณ์เต็มเปี่ยมจากการสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ โดยทำให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้น เพราะประสงค์อันสง่างามที่สุดของเธอ และปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันก็คือ ให้เธอมีประสบการณ์ถึงตัวเอง ในฐานะส่วนหนึ่งของฉัน เธอจึงอยู่ในกระบวนการแห่งการมีประสบการณ์ถึงตัวเอง ผ่านการสร้างสรรค์ตัวตนขึ้นใหม่ในทุกขณะจิต เช่นที่ฉันกระทำผ่านทางเธอ เธอเห็นความเป็นหุ้นส่วนของเราหรือยัง เธอจับความเกี่ยวพันตรงนี้ได้ไหม นี่คือการร่วมมืออันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจริงๆ คือการหลอมรวมอันศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตของเธอจะโงหัวขึ้น เมื่อเธอเลือกให้เป็นอย่างนั้น เธอยังไม่ได้เลือกจริงๆเลย เธอยังผัดวันประกันพรุ่ง น่วงเหนี่ยว ยื้อยุด และประท้วงอยู่ ได้เวลาแล้ว ที่จะประกาศ และสร้างสิ่งที่เธอให้สัญญาไว้ การทำอย่างนั้น เธอต้องเชื่อในคำสัญญา และใช้ชีวิตตามนั้นเสียก่อน เธอจะต้องใช้ชีวิตตามคำสัญญาของพระเจ้า คำสัญญาของพระเจ้าคือ เธอคือบุตรของพระองค์ ทายาทของพระแม่ คือฉายาลักษณ์เดียวกัน คือผู้เสมอพระเจ้า